แบตเตอรี่มีไฟอยู่ที่ 12.50 โวลต์ เราชาร์จใช้เวลาทั้งหมด 9.24 กลับมามีไฟเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการชาร์จแบตเตอรี่เก่าแบบนี้ด้วย Power Supply ตัวนี้จะเป็น Power Supply แบบ 12 โวลต์ 10 แอมป์ โดยที่ผมจะลองทำการ Fast Charge กับแบตเตอรี่ลูกนี้ดูซิว่ามันจะสามารถทำได้ไหม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าอุปกรณ์ที่เราจะเอามาทำวันนี้มีอะไรบ้างและมันจะสามารถทำได้ไหมถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปกันเลยครับ ส่วนแรกเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่กันก่อนดีกว่านะครับที่เราจะเอามาทำการ fast charge ดูที่ตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับว่า บอกอะไรไว้บ้างหรือเปล่านะครับตัวนี้ฝั่งนี้ ก็ยังไม่บอกอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ตอนนี้ก็จะมีวิธีการประจุไฟสำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้อยู่นะครับ สำหรับมาตรฐานการชาร์จแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับอยู่ที่ 0.4 แอมป์ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5-10 ชั่วโมงนะครับผมส่วนถ้าชาร์จแบบเร็วนี่ครับเขาก็เขียนบอกไว้อยู่นะครับจะใช้ อยู่ที่ 3 แอมป์ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ 30 นาทีซึ่งไฟ ของแบตเตอรี่ลูกนี้ก็จะอยู่ที่ นี่นะครับ 12.4 โวลต์ซึ่งถ้าต่ำกว่านี้ ก็ควรที่จะ recharge ให้มันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาทำการ fast charge แบตเตอรี่ลูกนี้ด้วย power supply หรือ switching นะครับผม ตัวนี้เลยก็เป็น power supply 12 โวลต์ 10 แอมป์ นะครับซึ่งตัวนี้สามารถ ใช้งาน เป็นแบบ 110 โวลต์หรือ 220 โวลต์ได้ด้วยนะครับผมก็จะมีสวิตช์ selector อยู่ข้างในตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเลื่อน selector สลับได้นะครับอันนี้คือไฟที่ input หรือไฟที่จ่ายเข้ากับ power supply ลูกนี้นะครับส่วนมันจะสามารถ ทำ fast charge ได้อย่างไรนะครับก็ ตรงนี้มันจะเขียนบอกว่า จ่ายกระแสออกมาได้ 10 แอมป์นะครับผมซึ่งถ้าเราเทียบ กับ ตัวนี้ที่มันชาร์จแบบเร็วจะใช้เวลาอยู่ที่ 30 นาที ใช้กระแสอยู่ที่ 3 แอมป์นะครับผมซึ่งเมื่อเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้า 10 แอมป์มันจะใช้เวลาอยู่ที่ 9 นาทีเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูนะครับว่า มันจะสามารถทำได้จริงไหมกับ power supply ทำ fast charge ให้กับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะทำกันเลยดีกว่าว่านอกจาก power supply หรือ switching แล้วมีอะไรอีกบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนอกจาก switching แล้ว ตัวต่อมาก็จะเป็น ที่หนีบแบบนี้นะครับตัวนี้เราจะเอามาใช้สำหรับหนีบขั้วแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับตัวนี้จะเอาไว้เป็นสายสำหรับชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ของเรานั่นเองนะครับนี่ก็เลือกเอาเส้นใหญ่ๆนิดนึงที่มีทองแดงอยู่ข้างในนะครับ นี่ทองแดงอยู่ข้างในให้มันเส้นใหญ่ๆหนาๆนิดนึงนะครับผมเพื่อ ป้องกันไม่ให้สายไฟตัวนี้ร้อนเวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นปลั๊ก ธรรมดาเฉยๆแบบนี้นะครับ จะ2สายหรือ3สายก็ได้นะครับตัวนี้หาได้จาก เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าหรือถ้าใครไม่มีก็ ซื้อใหม่ก็ได้นะครับผม โอเคนอกนั้นก็ อุปกรณ์ที่จำเป็นก็มีแค่3อย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ เราจะขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ มัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับถ้าให้ดีก็ใช้เป็นแบบที่สามารถวัดแอมป์ก็ได้นะครับผมแต่ตัวนี้ผมจะใช้แบบ ธรรมดานะครับผมแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม โอเควิธีการทำอันดับแรกเลยเราก็ต้อง ต่อสาย ปลั๊กตรงนี้เข้ากับ power supply แล้วก็เช็คก่อนว่า มันสามารถที่จะจ่ายไฟต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาปรับให้มันมีช่วงเล้งที่สามารถที่จะ จ่ายไฟให้กับการชาร์จแบตเตอรี่ของเราได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาต่อสายกันก่อนนะครับผม ที่ตัว power supply ก็จะบอกไว้ชัดเจนอยู่นะครับว่าต่อขั้วไหน นะครับ นี่ก็จะเป็น line neutral แล้วก็ลงกาวนะครับในกรณีที่ใช้ปลั๊กแบบ3สายแต่ถ้าใช้2สายก็ต่อเฉพาะ line แล้วก็ neutral ก็พอนะครับผม ก็เหมือนกับ ของผมนะครับ ก็จะต่อแค่2สายก็คือไลน์กับ neutral ต่อสลับได้นะครับผมเพราะว่าไฟบ้านเรามันเป็นไฟแบบกระแสสลับเราก็มาต่อสายกันเลย ในขั้นตอนต่อสายก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมต่อ2สายแค่ไลน์กับนิวตันแค่นี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทดสอบกันดูก่อนนะครับผมว่า power supply ลูกนี้สามารถจ่ายไฟออกมาได้สูงสุดกี่โวลต์แล้วก็ต่ำสุดกี่โวลต์นะครับ แล้วก็จะใช้มัลติมิเตอร์ จิ้มไปที่ขั้ว ที่เป็น V บวกนะครับตัวนี้สามารถจ่ายไฟออกได้2ช่องนะครับแล้วก็ Common Ground ตัวนี้2ช่อง แล้วเราก็จะมาปรับตรง โวลต์ ADJ ก็คือ Adjustment ตัวนี้นะครับผมลองดูก่อนว่ามันสามารถที่จะปล่อยออกมาได้กี่โวลต์ก็สายมัลติมิเตอร์นะครับ มี2สาย เสียบที่ตำแหน่ง วัด นี่ครับ เสียบที่ตำแหน่งวัดโวลต์ วัดโอห์มวัดเฮิร์ตซ์แล้วก็ความต่อเนื่องนะครับอีกสายหนึ่งก็ต่อกาวแค่นั้นนะครับ ในการปรับย่านก็ปรับมาที่ กระแสตรงนะครับเพราะว่า power supply ของเราจะจ่ายไฟออกมาเป็นกระแสตรง นั่นเอง ง่ายๆก็เป็นมัลติมิเตอร์นะครับนี่เป็นดิจิตอลแบบนี้จะได้อ่านค่าง่ายนะครับ มาเราก็มาต่อกันเลย สายสีแดงเข้าไปที่ โวลต์ บวก แบบนี้ ทำไมผมถึงต่อแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าจะได้ถนัดนะครับเวลาเราปรับ ตัว power supply เวลาปรับให้ทุกคนดูนั่นแหละครับมันจะได้ถนัด จริงๆก็ไม่ต้องต่อแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่า โวลต์ที่ขึ้นกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับ volume ที่ใช้สำหรับปรับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับให้ไฟออก ต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่มัลติมิเตอร์กันตอนนี้ผมก็เสียบปลั๊กกับ power supply เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา on สวิตช์ดู ไฟติด นะครับมีไฟเข้าอยู่ ตอนนี้ ไฟที่จ่ายออกมา 13.89 ถึง 13.90 โวลต์นะครับ ไม่รู้ว่าสุดหรือยังนะครับเดี๋ยวลองปรับออกไปอีกนิดนึง โอเคเมื่อกี้น่าจะสุดแล้วนะครับ ลองปรับลดลงดูนะครับ จะได้กี่โวลต์ สุดแล้วตัวนี้ ปล่อยออกมาต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 9.53 โวลต์ สูงสุดก็เมื่อกี้นะครับประมาณ 13 จุด เท่าไหร่ล่ะผมจำไม่ได้ 13.90 หรือ 13.89 ประมาณนี้ จริงๆด้วยครับสูงสุดอยู่ที่ 13.89 โวลต์โอเคก็ สามารถที่จะเอามาชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะชาร์จอยู่ที่ 13.5 โวลต์ผมก็จะปรับไปไว้อยู่ที่ 13.5 โวลต์โอเคนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้จะใช้ค่าอยู่ที่ 13.5 โวลต์ในการชาร์จแบตเตอรี่เดี๋ยวเรามาเข้าสายกันให้เรียบร้อยนะครับสำหรับสายที่เราจะใช้ เป็นตัวหนีบกับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะเข้ากันแบบง่ายๆก็ปอกสายทองแดงให้ได้ ประมาณนี้นะครับก็จะหนีบเข้ากับ ตรงขั้วตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็หนีบให้แน่นดึงไม่หลุด เป็นพอใช้ได้นะครับต่อไปเราก็มาต่อใส่กับ power supply ของเราเลยนะครับผมก็ขั้วที่ต่อก็ เหมือนเดิมนะครับก็คือขั้วที่เรา ใช้สำหรับวัดเมื่อกี้นะครับผมก็คือ บวก โวลต์แล้วก็ต่อกับสายกาวหรือ common นะครับนี่นะตัวกาวตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมให้ต่ออยู่ที่ common นะครับนี่เขียนว่าคอม ส่วนสายบวกก็ มี2ช่องเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ตัวปรับโวลต์ตัวนี้เราไม่ได้ปรับแล้วนะครับเมื่อกี้เราปรับไว้แล้วเราจะชาร์จกันอยู่ที่ 13.5 โวลต์นะครับดูซิว่ามันจะสามารถทำแบบชาร์จแบบ fast charge ได้หรือเปล่านะครับผมกับ power supply ลูกนี้ 12 โวลต์ 10 แอมป์ เราก็ต่อกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้ต่อสายเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วก็สายที่ใช้สำหรับชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ต่อเรียบร้อยแล้ว สาย power ก็ต่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลอง วัดไฟกันอีกสักรอบนะครับผมว่าไฟที่จ่ายออกมาหลังจากที่เราต่อสายไปแล้วเนี่ยมันยังอยู่ 13.5 โวลต์เหมือนเดิมไหมพร้อมที่จะ ชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ของเราแล้วหรือยัง On power ออกอยู่ที่ 13.53 ก็ยังอยู่ในเลนส์ของ 13.5 อยู่นะครับก็ผมจะใช้ค่าตรงนี้เลยนะครับ ในการชาร์จแบตเตอรี่ของเราเดี๋ยวเรามาจับเวลากันด้วยนะครับ ว่า มันจะใช้ระยะเวลา 9 นาทีจริงหรือเปล่านะครับผม แบตเตอรี่จะกลับมามีไฟเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวเรามาเตรียมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมนาฬิกาจับเวลาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้กดสตาร์ทนะครับต่อไปนะครับผมก็ จะเริ่มทำการชาร์จแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็ต่อ ขั้วบวก เข้าก่อนนะครับ โอเคจากนั้นก็ต่อขั้วลบ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กดสตาร์ทได้เลย เริ่ม เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะครับผมว่าผ่านไป9นาทีแล้ว แบตเตอรี่ลูกนี้มันจะมีไฟเหมือนเดิมไหม ก็ตอนนี้เวลาก็ผ่านมา ประมาณ9นาที นิดๆแล้วนะครับผมก็จะหยุดการชาร์จ ไว้อยู่ตรงนี้นะครับเราชาร์จไปใช้เวลาทั้งหมด 9.24 นาทีนะครับกับการชาร์จแบตเตอรี่ลูกนี้ด้วย power supply เดี๋ยวเรามาดูว่าแบตเตอรี่มันจะกลับมามีไฟเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวเราจะลองมาวัดดูไฟที่แบตเตอรี่ดูนะครับหลังจากที่เราชาร์จมันจะสามารถทำให้แบตเตอรี่ลูกนี้กลับมาใช้งานได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับตอนนี้ผมก็ จะปรับโวลต์มิเตอร์ไปที่กระแสตรง ย่านวัดนะครับแล้วก็ ทดสอบวัดไฟที่แบตเตอรี่อยู่ ตอนนี้แบตเตอรี่มีไฟอยู่ที่ 12.50 โวลต์กลับมามีไฟเหมือนเดิมนะครับซึ่งถ้าเราดูตามที่แบตเตอรี่เขาระบุไว้นะครับแบตเตอรี่ลูกนี้ควรจะสูงกว่า 12.4 โวลต์ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งมันก็กลับมามีไฟเหมือนเดิมแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับผมที่อยากจะชาร์จแบตเตอรี่แบบรวดเร็วนะครับโดยใช้ power supply ในการชาร์จก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนครับ